มามามาบอกให้สิบ่ได้บ่ได้บอกแบบคือ บ่ได้บอกดีเด้
ถ้าไม่พอใจย้ายบ้านออกไปเลยบอกโอ้โห
ประมาณนี้เหรอ
นี่ให้ตีก่อน
อะไรอะไรไง
มันบอกว่า ให้กินกันเกินเอาลูกเอาโรคมาติดในหมู่บ้าน ถ้าไม่พอใจย้ายบ้านออกไปเลยบอกโอ้ สุดยอดอ่ะพี่ก็เลยตอบไว้ว่าผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้เอาไอ้ ผมไม่ได้เอาไอ้
เขียดแห้ง
กระดาษจ่ายค่าบ้านนะผมเอาเงินนะครับจ่ายผมเช่าเขานะไม่ใช่บ้านพี่นะบอก แกก็เดินเดินหนี
เอา ไปมาเข้าห้อง
บ่แม่นเมียเว้าดูบ่ผัวบ่
สุดยอด
ไม่มีอากู
นี่อะไรมาไล่อยู่เห็ดอ่ะ โอ้มันเห็ด
มะละกอนี่ต้องส่งมาด้วยเหรอ
หาเห็ด หาเห็ดเห็ด
บ้านนอกมันกอกไง มะละกอแท้
เห็ดยังวะ
มีเห็นน้ำเต้าด้วย
มะละกอเทจากพิโลก
มีกล้องแผงมาเอาไว้
ส่งตรงดู
มามา กูแตกแล้ว
เอาเอาไปเซฟนี่มันบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เร็วเร็วพี่เดี๋ยวลง YouTube แล้วเนี่ยสิบนาทีก่อน
เอาเห็ดเอาเห็ดอะไรพี่
สร้างอะไร สร้างรายได้ก่อนครับวันนี้เอาอะไรมาครับ เอาอะไรมาครับคุณยักษ์
เห็ด
เห็ดอะไรครับ
เห็ดป่า <laughs> ไม่บอกว่าเห็ดอะไรเห็ดป่าเลย
เห็ดป่า ต้องแกงนะครับแบบนี้ อันนี้มันคือเห็ดอะไรเนี่ย อุ้ยมันเห็ดไอ้นั่นนี่หว่าเห็ดที่ตามป่าเลย
ลงงกเลยลงงก เอา อันนี้เอาไปถุงหนึ่ง พอหรือเปล่า
เอาไปกินไงอ่ะแกงอ่ะ
เอาไปแกงไปต้มก็ได้ พี่เอาหรือเปล่า
ไม่เอา เห็ดอะไรวะเอาไปแกงดีกว่าวะ ใครแกงเป็นวะ
เกลียดนี่หว่า จันไป
เขียดอันนั้นเขียดแห้ง
ไม่ได้กระติกอะไรวะยักษ์แกะดิ
ไม่รู้เลย
นี่ไก่
โอ้
ไก่ต้มน้ำปลา
พอปิด มะละกอมาทำไม
เอามานี่พี่เอาไปตำ
เอา
ไม่หรอก
มะละกอ
ให้จอยตำเลย จอยตำใส่ขนมเส้นกิน
อันนั้นเขาเรียกตำซั่วหรือเปล่า
นี่เขียดแห้ง
ใช่
แน่
ไม่จะตำปูปลาร้าเสร็จก็ขนมเส้น
อย่าลืมนะเนี่ยใส่ ใส่ล้างรถไว้ไป
ใส่น้ำรสก็หมดกันพอดี
ไม่หมดล้อ
ไม่มันก็เหมือนกันมันร้อนไง
หรือว่าจะไว้นี่ ไว้นี่ก่อนนั่นแหละ
พูดถึงเรื่องที่โดน ด่าเมื่อตอนเย็นนะครับ
โอ้
เอฟ ซี ไม่ต้อง ตกใจนะครับผม ผมจะ
เออไปเอาน้ำให้
ผมนี่คือเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดนะครับ
เศร้าเว้าเนี่ย หญ้าอ่อน
ส่วนมากผมจะไม่เคย ทะเลาะกับใคร ก่อนนะครับเมียผมก็ดี
กูบอกให้มึงเซาเว้า
เขาก็เคยไม่เคยมีดราม่านะฮะ ผมไม่ชอบดราม่าครับ เพื่อนบ้านเขาก็โดนกันหมดครับ ที่เขากินเขายังไม่นั่นเลยครับผมนู่นครับให้ผมซูมนะครับ เอฟ ซี ครับ ผมไม่ได้ดราม่าครับผมนี่คือ ความจริงนะครับ ผมนี่คือพูดดีที่สุดแล้วครับ ผมไม่อยากดราม่าครับผม มันเป็นเรื่องราวที่แบบว่า เครียดกันมา หลายวันแล้วฮะ